กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยออมสินประจำงวดวันที่16พฤศจิกายนของทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยออมสินกันทั่วหน้านะครับ
ผลหวยออมสินประจำงวดวันที่16พฤศจิกายนรางวัลอันดับที่1เลขที่ออก405 0300 405 0300อันดับที่2เลขที่ออก441 4661 441 4661รางวัลเลข3ตัวบนออก300 300เลข2ตัวล่างออก61 61ของทุกท่านโชคดีนะครับ